สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ สาวเกดกะมียำบักม่วงมาฝากพี่ๆน้องๆนะคะเนาะ ก็คือ มื้อนี้เนาะค่ะได้ยำบักม่วงกินยามมื้อสวยเนาะค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ อัน อันนี้เนาะค่ะเนาะบักม่วงภาษาจีนก็สิเอิ้นว่าอั่นหมังกัวเนาะค่ะเนาะ คือตอนนี้นะคะ สาวเกดก็กำลังพยายามจะหัดเว้าภาษาจีนเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็เว้าได้แหน่นิดนึงเนาะค่ะ ก็ ก็คือว่าสาวเกดก็เพิ่งมาอยู่เนาะค่ะ ก็ คือ อ่า แต่ขนาดอั่นภาษาไทยบางคำเนาะค่ะ สาวเกดก็ยังตกปล่องอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ภาษาจีนสาวเกดก็กำลังฝึกกำลังเรียนเนาะค่ะเนาะ กำลังศึกษาเนาะค่ะ อันใดคำใดที่สาวเกดเว้าผิดไปแหน่ก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มากินยำบักม่วงแซ่บๆนำกันจ้า อืม อืม แซ่บ รสชาติมื้อนี้เนาะค่ะที่สาวเกดเฮ็ดเนาะค่ะก็สิมี อ่า เผ็ด ส้ม เค็ม หวาน ครบรสเลยค่ะ อืม ใส่หมักถั่วค่ะ หอมใหญ่ กุ้งแดงเนาะค่ะเนาะ กุ้งแดงน้อยบ้านเรา อันนี้พี่สาวเพิ่นเอามาฝากเนาะค่ะเนาะ พี่สาวเพิ่นกลับไทยเพิ่นเอามาฝากค่ะ แซ่บค่ะแซ่บ มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ กินไปกินมาก็คิดถึงบรรยากาศบ้านเราเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บค่ะแซ่บ อืม อร่อยกลมกล่อม แม่นแท้แนวขาดบ่ได้เนาะค่ะก็สิเป็น ผงนัวเนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้เลย อืม แซ่บค่ะแซ่บ อืม มาจ้าแซ่บๆยั่วๆนำกันจ้า